แรงยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างใครไม่เคยดูต้องดูให้ได้สวัสดีครับชื่อนายสุนทรสอนสำแดงครับจากจังหวัดศรีสะเกดครับเจ้าของงานได้ว่าจา้างให้ไปใช้หนังกลางแปลงทีมงานขึ้นไปติดตั้งโครงขนาดใหญ่เพื่อติดตั้งจอขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงที่ศรีสะเกดครับทีมงาน,ท,งานทีมนี้เป็นทีมงานหนังกลางแปลงครับ กำลังติดตั้งโครงที่ฉายหนังกันอยู่โอ้โหโ,โครงใหญ่ขนาดนี้จอเนี่ยต้องใหญ่ต้องเอารัางการชาวบ้านที่มาก,กันคืนนี้รับรองได้ชมหนังกลางแปลงกันสนุกสนานเคลื่อนเข่งกันละครับติดตั้งจอใหญ่อย่างเนี้ยฐานเนี่ยมันต้องมั่นคงหน่อยอเอ,อะ๊ะงูจะเดินเล่นอยู่ข้างล่างไ้เอ็งทำฐานดีหรือเปล่าเนี่ยดีสิครับพี่รับรองเพอร์เฟกต์ครับแข็งแรงครับแข็งแรงแน่นะ แน่ครับอ่ะไม่เชื่อนะเดี๋ยวผมปีนขึ้นไปทดสอบความแข็งแรงให้พีได้ประจักษ์แก่ตาเลยว่ามันลวกได้อย่างนี้เอาลวกลๆวๆลวลวลวให้ดีดีดีตาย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 หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอ้โห,โห,โห,โหไอ้หน้าเขาเปลือกเองทำอะไรเนี่ยดูสิพี่ดาดวายวอดหมดแล้ว เฮ้ยเราพลาดตรงไหนวะเนี่ยเองพลาดทุกตรงเลยแหละไม่งั้นน่นจะพินาศอย่างงี้ลดูหรอบูอบๆเกือบนีไม่ทันไว้แลไอ้ป้าพ่อพี่อย่าคิดมากนะเราเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกเลยดีกว่ามาเออเริ่มใหม่เตงเนี่ยไม่ต้องมาช่วยแล้วไป ทำไม่ให้เองช่วยนะเดี๋ยวก็เป็นอย่างนี้อีกว่าหนีหนีหนีโดดโดดโดดโอ้โหถ้าเกือบตาย ย้ำอีกทีเรื่องที่เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงปรากฏว่าฐานไม่แน่นทําให้โครงถลง่มร่วงลงมาทาั้งคนทั้งเหล็กเลยครับโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเป็นไรมากครับดีแล้วที่ไม่เป็นอะไรเป็นห่วงนะห่วงว่าจะอดูหนังกลางแปลงหนะัก <c oughs> ขอขอบคุณทิมซุนทอสอนสัแดงจังหวัดศรีสะเกษเรื่องจอหนังกลางแปลงถล่ 嗯。Uh, mm hmm.